หมดปัญหาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลม โดยสมุนไพรไทยที่ควรมีไว้ประจำบ้าน สมุนไพรไทยหลายชนิดที่มีฤทธิ์ร้อนถึงช่วยแก้จุกแน่นท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นท้องขับลม อาหารไม่ย่อย ซึ่งสามารถนำมาปรุงอาหารเป็นเครื่องเทศต่างๆ สมุนไพรใกล้ตัวเหล่านี้นะคะ มีสรรพคุณทางยามากมาย แถมยังหาง่าย ปลูกที่เองที่บ้านก็ได้ แล้วก็มาดูกันเลยว่าวันนี้เรานำสมุนไพรไทยที่สามารถช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อมาฝากกันค่ะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นเราไปติดตามกันดูค่ะ มาเริ่มกันที่ชนิดที่หนึ่ง ขมิ้นชัน ขมิ้นชันนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดี ทั้งยังช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยอีกด้วย ที่สำคัญ ขมิ้นชันนะคะ ยังช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีอีกด้วย สอง กระชาย กระชายเป็นสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อน มักนำมาปรุงอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวปลาและอาหารทะเลกระชายนะคะยังมีประโยชน์ช่วยแก้ปวดท้อง อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยย่อยอาหารทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น และยังเป็นยาบำรุงกำลังอีกด้วย อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพในการลดกลิ่นปาก และยังป้องกันฟันผุได้ผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับกระชาย อันดับที่สาม ตะไคร้ ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อน จึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับปัสสาวะ ช่วยขจัดพิษออกจากร่างกาย ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ทั้งยังช่วยระบบในการบำรุงไตและขับเหงื่อได้ดี อันดับที่สี่ ขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมาย มีฤทธิ์เผ็ดร้อนจึงสามารถนำมาปรุงอาหาร และเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่รักสุขภาพได้ดีอีกด้วย ทั้งยังสามารถเป็นยารักษาโรคสารพัดโรค ขิงสามารถช่วยขับลม ขับเหงื่อ ขับเสมหะ ลดอาการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่น ขับลมและกระตุ้นการทำงานของลำไส้โดยการนำขิงแก่นะคะมาทุบพอแหลก เทน้ำเดือดลงไปสักครึ่งแก้ว ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วนำมาดื่ม ระหว่างอาหารจะช่วยอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีอีกด้วย อันดับที่ห้า ข่า ข่าเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่มีคุณสมบัติทางยามากมาย มีฤทธิ์ในการขับน้ำดีจึงช่วยย่อยอาหาร และแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ลดอาการอักเสบ และบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน และยังช่วยยับยั้งแผลในกระเพาะอาหาร อีกทั้งยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา รักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อนได้ดี และยังช่วยคุณแม่หลังคลอด ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็ว มาต่อกันที่อันดับที่หก พริกไทย พริกไทยมีกลิ่นฉุน มีรสชาติเผ็ดร้อน จึงช่วยขับเหงื่อ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้อาการท้องผูกปวดฟัน ช่วยเจริญอาหาร และยังช่วยสร้างในการควบคุมการเผาผลาญในร่างกาย ทำให้กระดูกแข็งแรง ยังช่วยขับสารต่างๆ ที่ไม่ดีต่อสุขภาพออกมาด้วย และอันดับที่เจ็ด ได้แก่โหระพา โหระพาใบของโหระพานั้นมีรสที่เผ็ดร้อน จึงมีสรรพคุณขับลม ขับเหงื่อ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับเสมหะ แก้ไอ มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้อาการท้องผูกได้ดี แก้เลือดออกตามไรฟัน ช่วยให้เจริญอาหาร และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าสมุนไพรที่อยู่ใกล้บ้านเราสามารถแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งถึงยาหมอก็ได้ ลองไปหามารับประทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ เห็ดฟาง Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ